สวัสดีครับ เจอกันในเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตรถเกี่ยวเช่นเดิม โอ้สายพานหลุดตรงนี้คุณตาลงมามาใส่สายพาน สายพานโดนน้ำแล้วลื่นครับหลุด ข้าวหนาจัด ข้าวจมน้ำ โอ้ ลื่นโอ้หลุดเลยครับ ไม่ไหวไม่ไหว เปียกน้ำจัดครับนี่น่าจะเปียกน้ำจัด สายพานตัวปันดาวครับ มันน่าจะเปียกน้ำครับหลุดนี่ แล้วข้าวก็หนาครับ หนานอนน้ำครับนี่ เก็บเกี่ยวช่วงสุดท้ายแล้ว ก็ต้องทำเอาครับ ข้าวจะหนาแค่ไหนนอนน้ำแค่ไหนผุเพียงใดก็ต้องเก็บเกี่ยวครับนี่ว่าช่วงสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ในเขตบ้าน บ้านห้วยระวีนะครับ บ้านห้วยระวีตำบลบึง อำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับ มาเก็บเกี่ยวช่วงสุดท้ายแล้ว พอดีเมื่อวานก็มาถ่ายแถวนี้ครับนี่ มาถ่ายเดี๋ยวทรนงอยู่แถวนี้แหละครับเมื่อวานตอนเย็น อันนี้มาดูอีกเจ้าคันนี้ครับ เกษตรพัฒนาครับ อนุมไวไฟ รุ่นนี้น่าจะเป็นอนุมไวไฟนะนี่ ทางอุ้มอย่างนี้ใหญ่มากครับนี่อุ้มสามตันหรือเปล่าครับผมว่าน่าจะเป็นอุ้มสามตันนะตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ ทักทายนะครับทักทาย เอฟ ซี หล่อล้นด้วย วันนี้ มาดูการเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งครับ น่าจะเป็นช่วงท้ายๆปีท้ายๆฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวแล้วน่าจะหมดแล้วครับเขตนี้ก็ผมมองไปก็เหลือแค่เจ้าเดียวนี่ครับ เขตตำบลบึงบ้านห้วยระวีนะครับผมนี่ อำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับ มาชมสเต็ปเจ้าคันนี้กันหน่อยครับผม ระดับตำนาน ระดับมืออาชีพ ระดับประเทศไทยครับนี่เกษตรพัฒนา ดูคุณตาครับนี่โชเฟอร์คุณตาแล้วนี่ ระดับ ไม่ต่ำกว่าหกสิบปีแน่นอนท่านโชเฟอร์คุณตาคุณตา ดู ดันข้าวจมน้ำ ดันข้าวนอนดันข้าวล้ม ดันข้าวเหนียวเหนียว หนาหนากันเลยครับนี่ การทำงานประสิทธิภาพ อู้ ขึ้นชื่อลือน้ำระดับเขาแล้วไม่ธรรมดาครับนี่เกษตรพัฒนา อนุมไวไฟ โหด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  ดันข้าวนอนดันข้าวล้ม ดันข้าวหนาข้าวหนืด ข้าวจมน้ำ รู้ดีแล้วครับนี่ ไม่น่าไหวครับสายพานน่าจะเปียกครับ หรือยังไงครับนี่หรือมันเป็นยังไงครับ ปัญหานี้เป็นยังไงครับเพื่อนๆ เป็นกับตัวนี้หรือเปล่าครับสปริงหรือยังไงครับ มันหลวมหรือยังไงครับ มันเปียกน้ำมาตา มันเปียกน้ำมาครับ น่าจะลื่นน้ำนะครับเนาะ ลื่นน้ำนะครับนี่ แล้วมันเจอข้าวนอนด้วยมันหนักครับ มันหนักแล้วมันดีด โอ้เหนื่อยครับตานี่ตาน่าจะเหนื่อยเลยแบบเจอแบบนี้ เหนื่อยเลย ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่น่าจะเป็นหนุ่มไวไฟ น่าจะเป็นอุ้มสามตันครับตัวนี้ดูไปแล้วใหญ่มาก รันกันต่อครับ ดูข้าวนอนน้ำ โอ้ เดี๋ยวผมจะพามาดูตอนเก็บมุมครับเราจะยังไง จะถึงมุมแล้วครับ คุณตาจะทำยังไง ผมอยู่ที่บ้านห้วยระวีนะครับตอนนี้ บ้านห้วยระวี ตำบลบึงครับ อำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ โอ้ที่นาน้ำเยอะครับน้ำลึกเกือบเท่าหัวเขาครับ แต่ว่าข้างล่างนี่แข็งครับ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของนาคุณตา โอ้ ดูมุมครับ ดูคุณคุณตาโชเฟอร์จะเก็บมุมยังไง ครับ เอา ครับครับครับตาครับครับ เดี๋ยวเอาเอ็มร้อยให้คุณตาก่อน ตัว อ่าครับ มาชมกันต่อครับด้านข้างหนึ่งอีกด้านหนึ่งครับนี่ แคมโก้เกษตรพัฒนา ไอ้หนุ่มไวไฟ นี่ครับเป็นไอ้หนุ่มไวไฟจริงๆด้วย แคมโก้ไอ้หนุ่มไวไฟ เดี๋ยวผมมาพามาชมด้านหลังครับ ส่วนตัวก็เป็น เจ โอ แปด ซี ครับเทอร์โบ น่าจะไม่ต่ำกว่าสองร้อยสิบแรงม้า เทอร์โบลูกเบลเลอร์ครับ ปั๊มเป็นปั๊มแฝดครับปั๊มแฝดอยู่ตรงกลาง ปั๊มตัวเดินครับปั๊มแฝดสองตัว จัดสุดจัด ถังน้ำมันใหญ่จัดครับเนี่ย มาดูด้านท้ายครับ ครับเกษตรพัฒนารุ่นไอ้หนุ่มไวไฟ ผมว่าถังนี้น่าจะเป็นถังของสามตันครับนี่ดูไปแล้ว โอ้ ด้านข้าวเปียกน้ำครับนี่ ข้าวนอนน้ำ ข้าวหนาข้าวหนืด ข้าวจมน้ำโอ้ดูสภาพไรนาครับ โอ้ เกษตรพัฒนา รุ่นระดับตำนานระดับมืออาชีพ ชื่อเสียงเรียงนามระดับประเทศไทยครับ น่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยหรือเปล่าครับนี่เกษตรพัฒนา มาดูคุณตาแกจะเก็บมุมยังไงครับเก็บผ้ายังไงสายพานหลุดอีกแล้วครับ น่าจะไม่ไหวหรือเปล่า น่าจะไม่ไหวครับนี่ สายพานหลุด ดันไปก็หลุดดันไปก็หลุดครับ โหดโหด เพลาใหญ่มากเพลาเฟืองใหญ่มาก นี่แกน่าจะจอดซ่อมก่อนหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผม อ่าพอหอมปากหอมคอครับพอหายคิดถึงกัน ทักทาย เอฟ ซี รอหลนด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ผมก็ผ่านมาพอดีครับนี่ กำลังจะเลิกงานกำลังจะกลับบ้านครับผ่านมาเจอพอดี เจ้าคันนี้เกี่ยวอยู่ที่บ้านห้วยระวีครับ ตำบลบึงอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับ ใครผ่านมามาเจอกันได้ครับตอนนี้น่าจะเป็นเหลือนาเจ้าสุดท้ายแล้วครับนี่ เห็นก็เจ้าอ่าน่าจะเหลือข้าวนาสุดท้ายแล้ว นะครับ โอ้คุณตาเหนื่อยเลย เดี๋ยวไปได้แถวเดียวตกแถวเดียวตกครับ นะครับฝากเพื่อนด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปรถเกี่ยวก็น่าจะเริ่มหมดนะครับนี่น่าจะเริ่มจะไม่ได้ถ่ายให้รับชมแล้ว ครับต่อไปก็น่าจะเป็น อ่าคลิปรถดั้มรถขุดนะครับต่อไป คลิปรถเกี่ยวก็น่าจะเหลือน้อยนะครับ ผมก็พยายามจะเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดครับ เหลือขั้นไหนช่วงไหนก็จะพยายามจะเก็บให้ได้มากที่สุด นะครับ รถเกี่ยวข้าวก็น่าจะเริ่มหมดแล้วครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปท้ายๆแล้วนะครับก็ฝากกันเพื่อนด้วยนะครับ ที่เข้ามา รับชม ก็ฝากให้กำลังใจในช่องยูทูบของผมด้วยนะครับผม ลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ มีคลิปมากมายให้รับชมแน่นอนทางด้านรถบรรทุก ขับรถทำงานรถเกี่ยวข้าวรถไถนา รถดำรถขุดรถแมคโครครับมีทุกอย่างครับ ในช่องยูทูบของผม ลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ นี่มาตามติดอยู่ ระดับ ท่านโชเฟอร์นี่คุณตามืออาชีพน่าจะไม่ต่ำกว่าหกสิบปี ก็น่าจะเหลือเจ้าเดียวครับนาพื้นนาแถวนี้ครับคลิปนี้ก็ อ่าพอหอมปากหอมคอครับ พอได้เห็นหลากหลายมุมหลากหลายแนวครับหลากหลายรถเกี่ยวนะครับผมก็ พยายามจะนำคลิปให้ได้รับชมให้ได้มากที่สุดครับ สำหรับ เอฟ ซี เรานะครับ เอฟ ซี รอโหลนครับก็คลิปนี้ก็ อ่าได้มีความยาวพอสมควรครับ พอหอมปากหอมคอเนาะเพื่อนๆเนาะ ครับผมก็จะลาคลิปไปกับภาพสวยๆภาพนี้เลย ลาจากมุมด้านท้ายเราดีกว่า นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ รอหลวนรวมดั้มรบทุกทำงานครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดแชร์ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาให้คำแนะนำ สร้างสีสันให้กันครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะลาไปกับภาพนี้ครับผม เกษตรพัฒนาครับตัวนี้เป็นหนุ่มไวไฟ น่าจะเป็นอุ้มสามตันครับนี่ ทั้งเหลี่ยมสูงอย่างนี้นะครับเพื่อนฝากด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ